โอ้
พี่อ่านพี่อ่านค่าพี่พี่เจ้าหน้าที่อ่านค่า
แอบตาหาย เกือบไข้มาฟาดพลาก่อนเลย
ไม่ชัด ไม่ชัด
คือคล้ายคือกันนะที่แอตตามาปุ๊บ
เออ
สว่างแค่นี้เหรอ
ยี่
มัน
ยี่สิบ
เขาอาบน้ำ
เมื่อไหร่ยี่สิบต้องถ่ายรูปไปดิ
ปวดเมื่อยไปเลยนะร่างกายนะ
มันล้า
นี่เลย
อืม
ถ่ายรูป
เที่ยวได้ตลอดปี
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
อ่า ข้อหนึ่งข้อหนึ่งเลย
อัดยัง
อ่านแล้วข้อหนึ่ง
ไอ้น้ำตกภูสอยดาวนะครับ
อ่า
เที่ยวได้ตลอดปีนะครับ
เที่ยวได้ตลอดปีอยู่ตรงไหนคะพี่อยู่ตรงไหนน้ำตกภูสอยดาว
อ่า ก็อยู่ตรงที่เห็นนะครับ
ยังไม่เห็นเลย
ขึ้นมาไม่เห็นเหรอ
อ๋อตรงทางขึ้นใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อโอเคค่ะข้อสองค่ะข้อสอง
ข้อสองข้อสองคือกางเต็นท์ ที่ทำการอุทยานเที่ยวตลอดปี
ข้างล่างใช่ไหมคะข้างล่างคือ
อันนี้คือถ้าเราไม่ขึ้นลานสนนะครับ
ได้ตลอดปี
ถ้าไม่ขึ้นลานสน เราไม่มีแรงขึ้นเราพักอยู่ข้างล่าง
อ่า
อย่าหัวเราะดิ
เมื่อคืนเมื่อคืนก็พักอยู่ข้างล่างเมื่อคืนก็นอนตรงนี้ตรงนี้เข้าใจแล้วข้อสามพี่
ขำ ก็ใช่ไง ตัดยังตัดยัง
ตัดและข้อสามเลยข้อสาม
อธิบายก่อนดิ
เฮ้ยข้อสามแล้วข้อสามแล้วหมดเวลา
สาม ข้อสาม ข้อสามครับ
ข้อสาม
อันนี้ โอเคนะ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ
ชมทุ่งดอกงอนนาค
สวัสดีครับ
สายหมอก
ก็คือช่วงเวลาก็คือ
และ
สิงหา สิงหาไปไหนอ่ะ
สวนสน
ไม่ใช่ครับ
หนึ่งหนึ่งกคถึง
ไม่ใช่ช่วงถ้าฝนตกนะครับอันนี้เชื่อถือไม่ค่อยได้อะ
มกรา อันนี้ช่วยถือก็ได้พี่เอาป้ายลง
ไม่
ช่วยถือก็ได้เอาเหรออ๋อโอเค
ผมอธิบายไง ขอให้มีป้ายก่อน
ส่วนใหญ่จะเป็นเป็นสิงหาใช่ไหมคะที่
หน้าสิงหากันยาครับช่วงหน้าฝน
ที่
ช่วงหน้าฝนช่วงหน้าฝนนี่คือ
งอนนาค
ไอ้ลานทุ่ง เขตนี้
อ่าเขตนี้เขตนี้มองไม่เห็นมืดแล้ว
เราเราเราต้องเราต้องถ่ายทอดกลางวัน
โอเคค่ะถ่ายทอด
จะให้เห็น ก็คือมันจะเป็นทุ่งอย่างนี้นะครับ
ทุ่งดอกงอนนาคนะคะที่ที่เป็นมีชื่อเสียง
เหมือนหน้าครับ ใช่
เนาะ
อ่า
ข้อสี่เลยค่ะพี่ข้อสี่
ข้อสี่ถามอะไรผมอ่ะ
พิชิตยอดอ่าน
อ๋อแล้วพี่เรื่องพิชยอดนะครับอันนี้ก็ แล้วแต่บุคคลนะครับ
พิชิตยอดภูสอยดาว แล้วแต่บุคคลนะสูงเป็นอันดับสี่ของประเทศทำไมอ่าน
ก็ ถ้าเรา
Google เขาบอกอันดับห้าคะ
อันตรง
มันเลื่อนขึ้นมาเหรอคะแผ่นเปลือกโลกเลื่อนขึ้นเมื่อเมื่อวานเหรอคะพี่
ไม่ใช่ คงน่าใช่ครับก็คือพระอาทิตย์
อ๋ออ๋อน่าจะใช่
ปกติพระอาทิตย์ขึ้นขึ้นขึ้นไม่ตรงไง
พระ อ๋อ อ๋อขึ้นไม่ตรงใช่ไหม
อ่าแต่ตอนนี้พระอาทิตย์มันขึ้นตรง
ตรงแล้ว
ไม่ใช่
อ๋อไม่ตรงเหมือนเดิม
มันตรงไอ้ตรงที่ไอ้ยอดที่เราขึ้นนะครับ
อ่าฮะค่ะ
ให้ผมอธิบายยัง
เราเราจะขึ้นไปทำไมคะพี่ เราจะขึ้นไปทำไม
เออเราขึ้นไปทำไมวะ
ชมวิวโอเคค่ะพี่
เออ
อ่า
เราจะขึ้นเราจะขึ้นไปทำอะไร
เขาเปิดตลอดปีไหมคะ
ไม่เปิดตลอดปีครับ
เปิดเดือนไหนบ้างคะ
ก็ ช่วงหน้าแล้งครับ
ช่วงหน้าแล้ง
หน้าแล้งก็
หมดฝน
คือหมดฝน
ถึงหน้าร้อน ใช่ไหมคะ
ก็แล้วแต่นะครับหมดฝนแล้วแต่พูดถึงว่าถ้าน้ำ
แล้วแต่อีกแล้ว
ถ้าน้ำลำห้วย ลำห้วยของเรา ไม่มีน้ำ
อ่าฮะ
เราอาจจะปิดก่อน
ค่ะ
ได้เห็นภาพผมไหมเนี่ย
เห็นเห็นเห็นชัดเลย
ตายห่าเลย
แล้วให้ระวังเมียพี่มาดูนะ โอ้ทำไมไม่ทาแป้งอะไรเงี้ย
ผมไม่มีเมีย
อ๋อโอเค ข้อห้าเลยค่ะพี่ หมดเวลาแล้วข้อห้า
ข้อห้า
ข้อห้า
อันนี้เมมมาเลย
ขายของ
ติ๊กไว้เลย
เมมเมมเลยค่ะ ไอ้ที่ไม่มีเมียใช่ไหม
อ้าว เออ
เมม
คนเมื่อเช้าใครพี่
โอ้ยเขาไปกับผัวแล้ว
เออ
ไม่เกี่ยวผม
โอเค ข้อห้าค่ะพี่ข้อห้า
เอ้าโอ้ยเมียผมอ่ะ
ข้อห้าเลย
ไม่ใช่
ข้อห้า กิจกรรมนอนดูดาว
อัดใหม่ไหม
กิจกิจกรรมนอนดูดาว
อ๋อ กิจกรรมนอนดาว
ตามล่าทางช้างเผือก
ขึ้น
นี่เลย
ตอนนี้ขึ้นมาช่วงนี้นะครับ
ดาวเนาะพระจันทร์
ก็คือข้างเดือนขึ้นนะครับ ข้างเดือนขึ้นนี่จะมองไม่เห็นนะครับ
ต้องรอพระจันทร์ลงก่อน
ต้องเป็นเดือนแรม
เรา ครับผม
อ่า
เราต้องต้องมองว่าเป็นแรม
ทางช้างเผือกสวยมากนะคะ ทางช้างเผือกเนี่ย
อาจจะตื่นแล้วแบบหนาวไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
นี่เลยนะคะทางช้างเผือก
อ๋อเพราะหนาวใช่ไหม
อ่า
พอข้างขึ้นข้างขึ้นนี่พระจันทร์นี่จะ แบบว่าถ้าข้างขึ้นอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ พระจันทร์มันก็พอได้อยู่นะถ้า
อ่า โอเคค่ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดถึงเต็มดวงอ่ะ
ได้ค่ะ หมดเวลาค่ะพี่
มัน
ข้อหกค่ะ ข้อหก
เอาไปเกมโชว์ซะแล้ว
ข้อหกค่ะ
กูยังไม่อธิบายเลยยังไม่หมดเลย
เดี๋ยวเป็นอ่านให้พี่ เดินป่าศึกษาธรรมชาติ ภูผาทั่ง ภูผาทอง อ่า อยู่ตรงไหนคะพี่
เรายังไม่ไป
ภูผาทั่งอยู่ตรงไหนคะ
เขตผมพอดี
อยู่ตรงไหนคะ
เอ้าก็เขตผมพอดี
ต้องลงต้องลงไปก่อนเหรอคะ
ต้องลงไปก่อนต้องไปหาผม
อ๋อ
เขตตรงนี้ครับอันนี้อธิบายไม่ได้ต้องไปหาผม
หนูต้องไปหาผมอย่างเดียวเลย
ครับ ติดต่อในข้างล่าง
ติดต่อข้างล่างใช่ไหมคะ
ติดต่อข้างล่าง
มันมันไปคนละทางอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ขับรถไปไกลไหมคะ
อ๋อเหรอ
จากข้างล่าง
จากนี้ประมาณสิบยี่สิบโล
ยี่สิบกิโล แล้วต้องเดินขึ้นไหมคะ หรือว่า
เดินขึ้นครับ
เดินขึ้นกี่นาทีคะพี่
เดินขึ้นประมาณ เตรียมอาหารไปกินตอนเที่ยงอ่ะ
แล้วแล้วลงหรือว่านอนบนนั้นคะ
ถ้าเราแบบว่าประสงค์จะนอนเรามี มีแคมป์ตั้งค่าย
ก็นอนได้
มีพื้นที่ให้กางเต็นท์
ครับผมเออมีพื้นที่กลางเต็นท์
อ่า
ครับผม
แต่ถ้าแต่ถ้าเดินลงก็ ก็ทัน หมายถึงในหนึ่งวันนะทันไหมอ่ะ
เดินลงก็ได้ นอนก็ได้
ในหนึ่งวันก็โอเคครับ
ลงก็ได้ก็ไปไปดูไปดูแล้วก็เดินลงก็ได้
โอเค หมดเวลาค่ะ ข้อเจ็ดค่ะ
ข้อเจ็ดหมายความว่า
เดินป่าศึกษาธรรมชาติ ภูทุ่งแล้งทุ่งกาค่ะ
ภูทุ่งแล้ง
ทุ่งทุ่งแล้งทุ่งกา
เดี๋ยว เจ้าที่อยู่ที่ไหน
คนละคนละพื้นที่คนละพื้นที่
อ่า สรุปว่าคนละพื้นที่นะคะ ใช่ไหมคะ สรุปว่าคนละพื้นที่
ไม่ใช่ปกติของเขาแหละ
อันนี้ก็คืออ่าปฏิทินการท่องเที่ยวนะคะปฏิทินการท่องเที่ยว
ครับผม ครับผมของ ภูสอยดาวนะครับ
อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวค่ะ
ที่เอ่อใช่ท่องเที่ยว ห้า
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบเอ็ด
สิบเจ็ด เออสิบเอ็ดสิบเอ็ด สิบเอ็ด
พิษณุโลกสองแคว
ที่โลก ใช่พูดถึงว่าถ้ายังมาเที่ยวน้ำตกอะไรเนี่ยเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
อ่าฮะ
เราพักค้างแรม ถ่ายอยู่ไหม
ค้างแรม ถ่ายอยู่ค่ะถ่ายอยู่
อันนี้คือค้างแรมคือเราไม่ได้ ขึ้นมายอดอะไรเงี้ย
อ่า
พักค้างแรม
หลังจากสอบถามปฏิทินการท่องเที่ยวกับเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่พี่ๆให้ข้อมูลนะคะ พวกเราก็กลับมาที่เต็นท์นะคะ แล้วก็มา นั่งปาร์ตี้และเล่าเรื่องที่เจอเป็นเรื่องลับๆนะคะ ของหุบเขาขุนเขานะคะ สำหรับวันนี้คนละTree ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ